สวัสดีครับ ผมต้านะครับ จาก toysland buriram นะครับ วันนี้มีแกะกล่องนะครับนะตัวนี้สั่งของมา เป็นเกี่ยวกับงาน อาร์ ซี Scale นะครับ ก็คือรถบังคับวิทยุที่เป็นงานแบบเหมือนจริงเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่าตัวนี้ของเพิ่งมาถึง โอเคครับ ตัว body นะครับ เป็น body แข็งก็คือหมายถึงว่าเป็นพลาสติกแข็งเลยนะครับ สามารถเอามาประกอบนะครับ แล้วก็ใส่กับรถบังคับได้นะครับ แต่ถ้าจับถือว่ามันหนักนะ ผมว่ามันหนักหนักกว่าที่ที่คิดไว้ แต่พอชั่งจริงๆอ่ะมันไม่ถึงสองกิโลนะ เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็งเลยนะ ก็มีส่วนข้างนอกที่เป็นตัวโครงรถเนี่ยทำสีเขียวมาให้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนี่ก็จะเป็นพวกซุ้มล้อพวกบังโคลนต่างๆนะฮะ นี่พลาสติกทั้งนั้นเลยนะครับ ของเยอะมากนะครับ อ่ะหมดกล่องแล้วครับตอนนี้ เยอะมากเลยนะครับ มีคู่มือนะครับ อ่านี้จะเป็นตัว Defender D หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งต่อสิบ สเกล อ้าวพิมพ์ผิดอีกนะ Body เขียน Lodi โอ้ ตาย เอาเอาเอาโอเคนะครับนะนี่ก็ใน โอ้โห รายละเอียดเพียบเพียบเลย เป็นบอกขั้นตอนนะครับ การติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นไซส์ สามร้อยสิบสาม มิลนะครับสำหรับท่านที่เล่นรถบังคับอยู่น่าจะเข้าใจนะครับ ก็เป็น wheelbase หรือว่าเป็นพวกฐานล้อนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูตัวพลาสติกชิ้นงานเราเปล่า อันนี้ผมได้มาประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ก็มาเล่นพวกแนวสเกลรถบังคับกัน เฮ้ย นี่สวยมากเลยนะ คือรายละเอียดมาดีเลยนะฮะ นี่นี่นี่โอ้โห นี่ใส่ bubble มาให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาแกะ bubble กัน โอเคครับ ตัวนี้ออกตัดไปเลยนะครับมันจะได้ไม่เกะกะ เราจะได้ทิ้งตัวชุดแผงพวกนี้ไป เดี๋ยวเรามาเก็บอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับด้านไหนวะอ่าด้านนี้เออถูกแล้วเนี่ยครับ มาใส่อย่างนี้เข้าไป นี่แล้วก็มาขันน็อตใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งยึดน็อต ก็ใช้ได้แล้วอย่างนี้ครับ อย่างนี้กระจกโดยประมาณอย่างนี้นะฮะ โคตรแจ่มอันนี้ก็จะเป็นกระจกหน้านะครับ โห ให้มาแบบครบทุกชิ้นอะเหมือนรถจริงอะ มันก็ต้องรถจริงอะเป็นพลาสติกอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนี่กระโปรงหน้าเปิดได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นสีเดียวกันกับหลังคาเราสามารถทำสีอีกก็ได้นะครับถ้าเราอยากทำสีถ้าเราคิดว่าจบแล้วง่ายไม่ต้องทำก็ได้นะครับก็พอแค่นี้ นี่ตัวนี้จะเป็นชุดที่เป็น ตัวกระโปรงหน้า เราเอามาวางอย่างนี้นะครับนี่ สวยงามเลย โอเคมีขาวมีเหลืองนะครับนี่อย่างนี้อันนี้เป็นพวกชุดโคมหน้านะครับชุดหลอดไฟต่างๆเราสามารถใส่หลอดไฟ แอล อี ดี ได้ด้วยนะครับ นี่ทำได้เลย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดู กันอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับการแกะกล่องครั้งนี้นะครับมันเยอะอย่างนี้เลยนะผมก็ยังจัดท่าจัดทางไม่ถูกครับในราคา สี่พัน กว่าบาทที่ผมว่าคุ้มมากเลยนะรายละเอียดในการทำพวกงานโมเดลถ้าสายงานโมเดลงานสมจริงเนี่ยชอบผมว่าแจ่มเลยตัวนี้สวยมาก